มึงต้องตั้งสตินิดนึงบัก KENDO มึงสิเข้ารายการมึงสิต้องเว้าถึงเขาดีๆเพราะว่าเขาเนี่ยชะตากรรมเขาไปอยู่ในคุกเรียบร้อยแล้วนะครับเกรียงไกรเพชรแก้วหรือว่าอลงกตเนี่ยไปอยู่ในคุกเรียบร้อยแล้วหมอบีก็อยู่ในคุกเรียบร้อยแล้วแล้วซุ่มอื่นๆที่อยู่ในวัดพระบาทน้ำพุหรือว่าคนที่แบบว่า สนิทกับหลวงพ่อที่เป็นจังได ตอนนี้คนไทยเฮ็ดเซเวครับพี่น้องเฮ็ดเซเวหมายความว่าคือกูแบบกูจะไปยังไงกับชีวิตดี พระที่เรียกว่ากูนับถือมาตลอดชาติตลอดชีวิตที่แบบใสที่สุดทำโครงการแบบดีมากๆสุดท้าย ตอนเนี้ย ไปอยู่กับแย้มโอ้ยวันเนี้ยทุกอย่างกระจ่างชัดเรียบร้อยและทางอลงกตเองก็เดินเข้าคุกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมีภาพออกมาคงได้เห็นกันไปหลายคนก็สะใจกูบอกเลยโอ้หลายคนแบบอู้สะใจมากมันจะต้องเป็นอย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้โกหกประชาชนแม้กระทั่งใบสุทธิแม้กระทั่งเลขสิบสามหลักก็โกหกประชาชนตลอดเวลามันต้องโดนแบบนี้แต่บางคนเนี่ยหัวจิตหัวใจคือแบบมึงดูดิมึงดูภาพหัวจิตหัวใจคนที่เคยกราบไหว้หัวจิตหัวใจของคนที่เคยไปทำบุญแล้ววันนี้ยังไงแต่งตัวยังไงเนี่ยเจ้าหน้าที่ ซี ไอ บี นะฮะเนี่ยท่านก็ยังแบบยกมือโบกไม้โบกมือให้กับกล้องอยู่คือเสมือนว่าท่านยังคิดว่าตัวเองยังเป็นพระอลงกตอยู่นะครับยังมีการโบกไม้โบกมือยังมีการยิ้มแต่ เราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนนี่ก็ใส่จีวรใช่ป่ะแต่ตอนนี้ก็คือใส่ชุดไพรเวทเรียบร้อยเนี่ยอันนี้คือภาพออกมาที่จะไป ส่งศาลนะครับที่จะ ไปให้ศาลเนี่ย ดูว่าจะฝากขังหรือว่าให้ประกันตัวนะฮะสุดท้ายคือไม่มีการประกันตัวนะครับเพราะว่าเป็นโทษหนักแล้วก็มีพฤติการที่อาจจะเสี่ยงหลบหนีได้ก็เลยนะตอนนี้ทางทั้งอลงกตและหมอบีติดคุกนะครับติดคุกระหว่างดำเนินคดีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ ประกันหรือไม่อย่างไร แต่อีกนานครับพี่น้องครับกว่าจะทำสำนวนกว่าจะอะไรก็แล้วแต่พวกคุณจะไม่ได้เห็นหน้าอลงกตอีกนานแสนนาน ก็จะอยู่ในนั้นนะฮะไม่แน่ใจว่าอยู่กับแย้มหรือเปล่าหรือว่าอยู่กับนะฮะพระที่เคย มีเรื่องของสีกากงสีกากอบอะไรเนี่ยที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยจะได้มาปะกับหลวงพ่อหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆฮะ หมอบีกับหลวงพ่อต้องอยู่ด้วยกัน พวกมึงคิดดูดิ วันหนึ่งเป็นลูกศิษย์นะฮะไปเข็นหลวงพ่อไปตามห้างบ้างไปตามชุมชนบ้างมีเงินบริจาคเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแต่วันนี้ จากจำวัดเป็นจำคุก หลวงพ่อจากจำวัดเป็นจำคุกแล้วมึงคิดว่ากูจะจัดรายการจังไดครับพี่น้องครับเนี่ยตอนนี้ขอภาษาอีสานแทรกจากหน่อยก็คือว่าบัก KENDO หรือว่าประชาชนก็คือเฮดเซเว เซเวครับพี่น้องเฮดเซเวแปลว่าอะไรก็คือ เฮ้ยกูติดตามข่าวแบบ กูกูแบบกูฝันไปหรือเปล่า ฝันไปไหมฉันฝันไปหรือเปล่าจากหลวงพ่อที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะเบอร์ต้นๆของประเทศที่คนกราบไหว้วันนี้คืออะไรจากจำวัดไปจำคุกแล้ว <laughs> คือแบบเนี่ยกำลังตบหน้าตัวเองคือเฮ้ยกูแบบกูฝันไปหรือเปล่าฉันฝันไปหรือเปล่า ไม่ได้ฝันครับทุกอย่างคือความจริงนะฮะ